เศษเดือนนี้เจ็ดพันกว่าแต่มิเตอร์ปกติเองจดมาห้าหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยมันค่าเฉลี่ยปกติเหมือนทุกเดือน แล้วทุกเดือนค่าน้ำถ้าค่าเฉลี่ยปกติก็อยู่ที่สามพัน สามพัน สี่พันเต็มที่นี่เจ็ดพันแล้วเองเอาตัวเลขมาจากไหนอะถึงบอกเองนั่งเทียนมาหรอแล้ววันก่อนนะบอกผมจดทุกวันพอให้ปอไปเอาสมุดเพิ่งมาตะลีตารางจด ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมพวกเองเหลี่ยมจัดกันเหลือเกินวะ โอ้ยแต่ละคน เหมือนผู้การบอกไม่มีผิดเลยเองนี่แสบ ซึม ลืมดูลืมมองไปนึกว่าเป็นคนดี ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนมีหน้าที่ แต่ดูดิไอ้นี่ให้เข้ายามนู่นมานอนเล่นโทรศัพท์ปิดประตูรั้วไว้ครึ่งหนึ่ง ฉันแกล้งบอกฉันจะไปค้างกรุงเทพเห็นรถตู้ไม่อยู่เห็นฉันไม่อยู่ดีใจ คืนนี้ร้านไม่ปิดหรอกปิดประตูรั้วไว้ครึ่งตีสองฉันกลับมาไปนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องและอ้างว่ามาดูน้ำข้างหลัง ว่าฝนตกดูดิฉันดูกล้องฉันก็รู้ว่ามันทำอะไร ว่ามันแสบนะฉันเคยเตือนมันไปทีแล้วนะเนี่ยมันก็ยังทำกับฉันแบบเนี้ยว่าฉันแค้นใจมันนะฉันแค้นมากเลยนะ นี่ถ้าเป็นจ่าตีอยู่สมัยก่อนถ้ามันโดนตบโดนแดกทั้งวันทั้งคืนแล้วฉันมีจ่าอยู่คนนึงเนี่ย เป็นมือขวาฉันเลยฉันไม่ต้องมายืนด่าเองหรอก ฉันยังเสียดายมันเลยว่าฉันไล่มันไปเพราะว่ามันดีแตก มันทำเพื่อฉันทุกอย่างแต่มันก็เอาวิชาความรู้แล้วก็เอาอำนาจของฉันไปใช้ผิดที่ผิดทางฉันก็รับไม่ได้แต่สิ่งที่มันควบคุมให้ฉันเนี่ยควบคุมทหารเกเรเนี่ยถามที่คนเก่าถามไอ้พิงก็ได้ ว่าจ่าตีโหดไหมเนี่ยไอ้พิงมันอยู่ในเหตุการณ์อ่ะโหดไหมถามดิถ้ามีอย่างนี้นะฉันแค่บ่นคำเดียวไอ้ตีตบเลยนะ ไอ้ตีตบเลย แล้วแดกพวกเองข้ามคืนนู่นน่ะอยู่กลางรีสอร์ท ตักขี้โคลนขี้ควายลากล้อยางไม่ได้นอนหรอก ยังไม่ได้ สุขสบายแบบนี้หรอกนะ เขามีมาไว้เพื่อคุมพวกเอง นี่กลายเป็นเดี๋ยวดูฉันต้องมานั่งปากเปียกหมกมัน แล้วมันไม่กลัวไม่เกรงใจฉันด้วยนะมันจะให้ฉันร้ายกับมันอ่ะ อุ้ยฉันผิดหวังมากเลยไอ้พิงเอ้ย ฉันเครียดกับพลทหารมากเลยอ่ะฉันมานั่งนึกนี่กรรมเวรอะไรวะฉันเป็นเมียผบศูนย์ฝึกนะ แต่ฉันต้องมานั่งบ่นพลทหาร มันต้องถึงมือฉันเหรอเดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกแบบเหมือนศักดิ์ศรีฉันไม่มีเลยอ่ะ เออ มานั่งนึกถึงความดีตีเลยตอนมาอยู่นะถ้าจะบอกตีเองดูแลหน่อยเท่านั้นไอ้ตีเรียกไปแดกนึกไม่เหมือนไอ้เทิดหรอกนะไอ้เทิดนี่มันหน่อมแนม มันคุมไม่ได้ไอ้ตีนี่แดกไม่ได้ผุดได้เกิดเลยอ่ะ ตบด้วย ผมบอกเนี่ยโชคดีขนาดไหนมันไม่รู้นะว่าอดีตเป็นยังไงพวกที่เคยอยู่ที่เนี่ยถ้าดื้อๆแล้วมันจะไม่เกรงใจเราอ่ะดูเราให้มันเข้ายามเราแกล้งบอกเราไปกรุงเทพนะเราจะไปค้างเราแกล้งดูพวกมันหน่อยกลับมาตีสองเจอจริงๆมันปิดรั้วร้านที่ครึ่งหนึ่งประตูอ่ะ เออ แล้วมันไม่รู้ว่าใครจะเข้าจะออกกูไม่รู้กูมานอนอยู่ในห้องตีสองแล้วพอเราเลือกเรียกมาถามมันบอกมันไปดูน้ำเปล่ามันหลอกมันโกหกเพราะเราดูกล้องดูนู่นดูนี่นะเราดูจากกล้องเทศบาลก็มีเราขอก็ดูเรารู้หมดทหารเดินเข้าเดินออกเวลาไหนใครเข้าใครออก ตอแหลใส่เราเราแค้นใจไหมแต่เราก็นับหนึ่งถึงสิบนะนี่เล่าให้เองฟังเย็นเย็นเย็นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มันทำเคยเตือนมาแล้วอย่านะพูดกันดีๆให้รู้เรื่องเถอะมียามไว้เพราะอะไรคนอีกกี่สิบชีวิตเนี่ยที่ต้องฝากชีวิตไว้กับยามถูกไหมหน้าที่ต้องซื่อสัตย์อย่างนี้มึงไปเป็นทหารผู้บังคับบัญชาบอกมึงไปซ้ายไอ้นี่เสือกไปขวามึงก็ตายอย่างเดียวเวลาไปรบชายแดนอ่ะ เขาบอกไปซ้ายไอ้นี่ฝ่าฝืนไปขวามึงตายก่อนคนแรกถูกปะเพราะไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ถือว่าผิดวินัยร้ายแรงเลยนะในระบบทหารเนี่ย ขังอย่างเดียวไม่ต้องพิพากษาเลยนะ ผมบอกว่าเราโอ้โหอะไรของมันมันเนี่ยมันจะให้เราร้ายกับมันไม่ได้คือมันไม่กลัวเลยอ่ะทุกวันเนี้ยเชื่อปะ ไอ้นี่เหมือนกันให้จดน้ำแหนถือสมุดทำเนียนนะนู่นนี่นั่นเหมือนงานเยอะมากเลยวันๆไม่ได้ผลงานเลยเลย ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้เห็นเลยไฟก็ไม่เปลี่ยนปลาลงมาก็ไม่ทำโต๊ะเก้าอี้ก็ไม่ดู ผู้การก็บอกเขาไม่ต้องมาสั่งอะไรหรอกเขาดูจากผลงานเขาไม่อยู่เขาก็รู้ เขาอยู่ที่ทำงานเขาเปิดกล้องแต่ดูทางโทรศัพท์เขาก็รู้ใครเข้าใครออกใครไปทำอะไร ไอ้นี่มันตีซึมแล้วเนี่ยแล้วเรามาดูจากผลงานจริงอย่างเขาว่าพอมาดูค่าน้ำเจ็ดพันกว่าตกใจ เอ๊ะแล้วนี่มึงจดมาให้กูดูทุกวันเนี่ย เดือนก่อนๆนะก็ห้าหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยเต็มที่บางวันก็เก้าหน่วยอะไรยังค่าเฉลี่ยค่าน้ำสามสี่พันแล้วเดือนนี้มันก็จดมาแบบเนี้ยแต่ค่าน้ำ